สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้งจะมารีวิวที่พักพัทยาที่ให้ความรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่พัทยาเลยค่ะ ร่มรื่น โรแมนติก สงบ และที่สำคัญพระอาทิตย์ตกสวยมาก The Monttra Pattaya เมื่อมาถึงอย่างแรกเลยค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจ ATK ให้เราก่อนเข้าพัก ตรวจฟรีนะคะ ระหว่างรอผลตรวจ ATK แล้วก็รอห้องพักนะคะ เขาก็จะมีเซตของว่างมาให้ทานเล่นค่ะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่มิงได้ชิมแตงโมหน้าปลาแห้ง อร่อยดีค่ะอ้อแล้วเขาก็จะมีไอศครีมเนี่ยให้ตักฟรีไม่อั้นด้วยนะคะ วันที่มิงมาเนี่ยจะมีคนมาแล่นเรือใบด้วยนะคะ เรือใบสีขาวๆเนี่ยตัดกับน้ำทะเลสีครามสวยมากค่ะ พอมิงอิ่มขนมเนี่ยก็เดินย่อยถ่ายรูปเล่นค่ะ รอเวลาเข้าห้องพัก แต่ว่าเสียดายค่ะ เขาเลิกแล่นเรือใบแล้ว แล้วก็ได้เวลาเข้าพักค่ะ เราไปดูห้องพักกัน ห้องที่มิงพักเนี่ยจะเป็นแบบ Garden Suite นะคะ ภายในห้องก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ และทุกห้องพักของ The Monttra Pattaya เนี่ยเขาว่าจะมีผลิตภัณฑ์ของ L'Occitane ให้เราได้ใช้ด้วยนะคะ สำหรับในห้องน้ำเนี่ยเขาแบ่งเป็น2ห้องแยกเป็นห้องทำธุระส่วนตัวกับห้องอาบน้ำ ภายในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ของ L'Occitane ให้ใช้ด้วยค่ะ และมุมเล็กๆตรงนี้ค่ะ ก็จะมีกาแฟแคปซูลไว้ให้ด้วย สามารถขอเพิ่มได้ไม่อั้นนะคะ อยากจะชิมรสไหนเนี่ยก็เลือกได้เลยค่ะ ขนมทุกอย่างเนี่ยก็ทานได้นะคะ ไม่เสียเพิ่ม น้ำในตู้เย็นก็เหมือนกันนะคะ ทานได้หมดค่ะ ไม่เสียเงินเพิ่ม และถ้าใครเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ L'Occitane แล้วติดใจนะคะ สามารถซื้อกลับบ้านได้ค่ะ เขาว่าจะมีราคาบอกเราด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ห้องที่มิงพักอาจจะเป็นโซนสวนค่ะ พอเปิดประตูระเบียงออกมาเนี่ยก็จะเป็นวิวแบบนี้ แต่เดินไปอีกนิดนึงก็เห็นวิวทะเลแล้วค่ะ ไปเดินเล่นดูรอบๆที่พักกันค่ะ ดูพระอาทิตย์ตกจนหนำใจก็มารอทานอาหารค่ะ นี่ช่วงที่มิ้งไปพักเนี่ยมื้อค่ำเขาจะมีโปรโมชั่นฟรีชุดอาหารทะเลซีฟู้ดพร้อมกับไวน์2แก้วให้ด้วยนะคะ นี่นะคะก็เป็นเซตซีฟู้ดนะ ที่เขาจัดมาให้นะคะ เยอะมากมิ้งว่ามิ้งน่าจะทานไม่หมดนะ ไม่รู้เจจะทานหมดหรือเปล่า แล้วก็เซตนี้นะคะจริงๆเขาจะมาคู่กับไวน์ขาวค่ะ แต่ว่ามิ้งกับเจไม่ทานแอลกอฮอล์นะคะ ก็เลยขอเปลี่ยนเขาเป็นน้ำแตงโมกับ น้ำมะพร้าวนะคะ เยอะมากอ๋อแต่ว่ามิ้งสั่งข้าวผัดเพิ่มนะ เพราะว่ามิ้งเป็นมนุษย์คาร์โบไฮเดรตค่ะ มิ้งต้องกินข้าวด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสั่งนอกเหนือจากนี้ไม่ไหวแล้วนะ เพราะว่าอันนี้ไม่รู้ว่าเราจะจัดการกันหมดหรือเปล่านะ อิ่มแล้วค่ะ ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าค่ะ มาเริ่มต้นวันดีๆด้วยอาหารเช้าอร่อยๆปรุงใหม่แบบไม่จำกัดกันค่ะ อาหารเช้าที่นี่เนี่ยจะเป็นแบบอาลาคาร์ทนะคะ สามารถเลือกสั่งได้ทุกเมนูเลย นั่งเล่นเพลินๆสักพักค่ะ ก็ถึงเวลาที่มิ้งจะต้องออกเดินทางแล้วนะคะ ก่อนกลับทางเดอะมนตราเขาให้ถุงปริศนาเรามา1ถุงค่ะ เปิดดูข้างในเนี่ยก็จะเจอแซนด์วิช2ชิ้นกับน้ำ2ขวด อยากจะบอกว่าน่ารักมากค่ะ เป็นความใส่ใจที่ทำให้เราประทับใจนะคะ ส่วนตัวมิ้งเนี่ยให้10เต็ม10เลยค่ะสำหรับ The Monttra Pattaya นะคะ ถ้าใครมาเที่ยวพัทยาเนี่ยก็ลองแวะมาพักที่นี่ดูได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ามิ้งฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ